หลังจากที่ห่างหายการทำคลิปไปปีกว่านะคะ คลิปเกี่ยวกับร้านทำเล็บของเรา ตอนนี้แพลวย้ายมาอยู่ที่กทมแล้วค่ะ แล้วก็มีร้านเล็กๆแบบนี้นะคะ จากที่อยู่ในหอพักแล้วตอนนี้แพลวก็กำลังเพิ่มบริการสปาเท้าเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ วันนี้เราสั่งของมาลงแล้ว แพลวไม่เคยทำสปามาก่อน แล้วก็ไม่เคยไปทำที่ร้านด้วย ก็ไม่รู้ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง แต่ว่าอาศัยการคิดเองหลังจากที่ทำเล็บมือแล้วก็ดูใน YouTube นะคะ ก็ไม่รู้ว่าสั่งถูกไหมแต่ว่าสั่งมาก่อน แล้ววันนี้เราจะมาจัดร้านกันเลย
Go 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 go
มา unbox bag กันค่ะ นี่สติกเกอร์ ถามว่า paint ได้ไหม paint ได้ค่ะ แต่ว่าขี้เกียจก็เลยซื้อสติกเกอร์มาเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ความเป๊ะกว่านะคะ ลูกค้าถ้าใครมาอย่าลืมมาติดสติกเกอร์นะคะ ร้านแพรคิดถูกมากๆตัวละ 5 บาท แต่ว่าถ้าเป็น 3D อันนี้เป็น 3D นะ มันจะแบบนูนๆขึ้นมา อันนี้ยังไม่คิดราคาแต่ว่าถูกแน่นอนมาติดกันได้เลย เสื้อกูไปกูขี้คร้าน
ไอ้เหี้ย
paint มึงมันน่ารักมากเลยอะเกินไปปะ
Born
เอ้าพื้นหน่อยแท้บันนี้ อันนี้เป็นถุงมือทำสปาเท้าไม่มีอะไร นี่ดูเขาทำแบบใส่ใจมาก เดี๋ยวค่าทำคลิปรีวิวอีกทีนะคะที่ขัดส้นเท้าของญี่ปุ่น
แปะอะไร
ตัวนี้อ่ะก็คือไม่เคยทำขัดส้นเท้ามาก่อนก็เลยไม่รู้ว่าตัวไหนดีไม่ดี แต่ว่าเราไปดูรีวิวมาใน YouTube ช่างที่แบบร้านใหญ่ๆดังๆอ่ะเขาจะใช้ตัวนี้กัน เวลาเขาถ่ายทำ vlog อะไรอย่างเงี้ยเราก็สังเกตเอา คือตัวนี้ นี่เป็นอย่างนี้ ตัวนี้ก็คือ Mark เป็นแบรนด์เดียวกับที่ร้านบายา
สบายเฮล
สบายเฮลใช้ไกตัดหนังไกตัดหนัง
สบาย เออใช่กรรไกรตัดหนังที่เป็นยี่ห้อแรกที่มึงใช้กูจำได้
ยี่ห้อแรกและยี่ห้อเดียวเพราะว่า
เอากูเปล่าเด้อ
อยู่แต่ร้อนตัวได้ปะตัวนี้เป็นกรรไกรตัดหนังแล้วก็เป็น pusher นะคะ เป็นแบรนด์มิสเตอร์กรีนตัวนี้ครูที่แพลวไปเรียนทำเล็บมานะคะ เขาแนะนำแล้วแพลวก็ซื้อมา ตอนแรกคิดว่าทำไมแพงจัง ก็เลยไปเปลี่ยนใช้อันละแบบ 50 กว่าบาท อันละ100กว่าบาท สรุปไม่คม คมอยู่ แต่ว่าเวลาตัดมันเหมือนไม่คม อันนี้ดีสุดแล้ว แล้วก็ใช้อันนี้มา 3-4 อันแล้ว โอ้โห ชอบอะ นุ่มอะ
ว้าว packaging แบบ
เออ น่ารัก
Y2K
อุ้ย
น่ารักอะ
กูไม่รู้แล้วเนี่ยว่าเขาส่งของให้กูครบไหม
นั่นแหละ มึงต้องเอามาเช็คด้วยนะไอ้นั่นอะ
น่ารักจัง ลืมปิดลำโพง อันนี้เป็นขาตั้งไฟฉายอุ้ยฐานดูแบบไม่กระปุกกระเปกนะ ฐานหนักมากอะอันนี้ไม่กองแกงแต่อันนี้แอบกองแกง มีระสกเดกเดมกันนะมันกันมันกันกันมันกันมันกันมัน
มึงเทปก็เหนียวมาก
boss baby กัน boss baby เวลาติด PVC ก็ไม่จำเป็นต้องไปรบกวนลูกค้าให้ถือช่วยแล้วเพราะเรามีตัวนี้ ว้าว ดีจังเลย ตัวนี้ก็คือสครับ
จริงๆหนักมาก
แล้วก็มี PVC เล็บเท้า
จริงๆมีของแถมที่แบบ
ต่อไม่เป็นแต่ว่าลองซื้อมาก่อนเผื่อ
เราทิ้งเหรอ
ฝึกแล้วมันได้ บุยกูสั่งสีเงินมาด้วยไม่ใช่เหรอ แฮ่อยู่นี่ Toxic toxic กระตุกกระบูเยว้าว เครื่องดูดฝุ่นเซอร์ไพรส์มากเลย
อุ้ยกล่องน่ารักอ่ะ
แกะเลย แกะเลย
อ๋อ
เมดะ
บับเบอร์แบบว่าใหม่มาก
บับเบิลบับเบอร์แบบ
บับเบอร์ค่ะ
เออ
อะไรมันเป็นชุดเดียวกันหรือว่าอะไร
สั่งแยกสั่งแยก
ไม่ใช่หรออันนี้ของคนทำเล็บนั่งเหรอ
ไม่ได้รอพี่ฟุก
มานี่
อยากเก่งกว่ากูหลาย
พยายามสิ
นี่ออกมา You know I'm savage
ยังมา
แค่ได้กูได้ปีก็จำได้ว่าตอนที่ย้ายร้านไปที่หอ กูก็สภาพนี้แหละกึ่งจึงกึ่งจึงผู้เดียว ตั้งแต่ตั้งชั้นแล้วก็ในห้องพักอ่ะมันก็ต้องเปลี่ยนมุมใช่ไหม ก็เตียงอันใหญ่ๆ ตู้อันใหญ่ๆ แล้วก็โต๊ะก็เลื่อนเองคนเดียว ฉันก็ประกอบเองคนเดียว ร้านก็จัดเองคนเดียว
ถ้ามึงไม่เริ่มมันจะมีวันนี้ไหมล่ะแพลว
ที่เราพยายามเลือกสีครีมนะคะ เพราะว่าอยากให้มันเป็นสไตล์มูจิ แล้วก็แบบมีต้นสีเขียวแซมๆมันก็จะดูแบบผ่อนคลาย เดาเอา
มันต้องให้ได้ระดับเดียว
เลิศเกิน มันจะใส่นี่กูจะพังไหมเนี่ย
จะแน่น
เลิศ แล้วก็อันสุดท้ายของเราเป็นอ่างสปา ชาดา ตอนแรกจะเอา14 นิ้ว แต่ร้านเขาถ่ายมาให้ดูตอนเอาเท้าลงไปแช่มันก็พอดีนะ 14 นิ้ว แต่รู้สึกว่ามันต้องล้างต้องอะไรกลัวมันเลอะเทอะก็เลยเอาอันใหญ่ไปเลยเฮ้ย ง่ายพูด
ไม่ใช่อ่างล้างเท้าหรอมันกระถางต้นไม้เลย
ใช่เป็นอ่างแช่เท้าสปาเดี๋ยวให้ดูโทนร้านเราก่อน โทนของร้านเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ชอบอะไรที่มันดูผ่อนคลาย ตอนแรกแพรชอบสีชมพูนะ แต่ว่ามันดูหวานไป นี่อ่างสปาอู้เท้าดำมากเลย ก็ไม่เล็กหรอกพอดี
มันไม่มีเกลียวมันเหมือนต้องทุบลงไปเฉยๆ
ใช่ต้องทุบ แต่ต้องใช้แรงทุบพี่ฟุกมาอย่างวะ
หรือว่าต้องลองนั่งก่อนลองนั่งให้มันกด
กูลองแล้วมันจะหัก มันจะแง่ออกงี้เชื่อกูเมื่อกี้กูก็ความแล้วเชื่อกูเชื่อกู
อุ้ยน่ารักอ่ะ
กูบอกแล้ว
มันเหมือนเก้าอี้เด็กอ่อน
อุ้ยดูดิ นี่คือทุกอย่างสั่งคนละร้านหมดเลยนะ แต่ว่าแบบมันก็กลมกลืนกันอยู่นะ แล้วตอนแรกอ่ะ ฉันจะเอาสีครีมสีขาว แต่รู้สึกว่ามันจะดูตั้งใจไปก็เลยเอาสีใส เฮ้ย มึงคิดดีว่าเราจะเอาไปไว้มุมไหน เราจะไม่ย้ายอันนี้เลยเหรอ มึงอย่าลืมนะอุปกรณ์อะไรมันต้องอยู่ด้วยกัน เวลาหยิบสีอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็เอาเท้าไปไว้มุมนั้น แล้วก็เถิบอันนี้ออกมา
กูเห็นที่ถ้าเป็นสตูดิโอเกาหลีอะร้านเนี่ยถ้าสมมติว่ามันว่างใช่ไหมอันนี้จะเป็นอันนี้แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นโต๊ะ
เพราะว่ามันต้องมีพวกอุปกรณ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันจะแบบดูเกะกะอันเนี้ย
เอาเนี้ยอย่าไปฝั่งโน้นแล้วก็เอาชั้นสีไปไว้ฝั่งโน้น
กลายเป็นว่าสปาเราย้ายมาไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าอันนั้นมันน่าจะขยับอ่างเยอะไกลไปจากประตูเลยถือมาไว้ตรงนี้ อันนี้ก็ไว้ที่เดิม โดนน้ำตอนไหนอ่ะ ถือโอกาสจะเปลี่ยนให้แล้วแหละแต่ว่า ราคาแบบดีเกิน ลด 60% นะคะตอนนี้ พูดดังไม่ได้เพราะว่ามาดึกไม่มีใครอยู่เลย
กูเป็นคนหา ให้เครดิตกูเป็นคนหา ไหนดูเล็บติดนะคะ
แล้วถ้าเวลาสั่งนี่ อันนี้คือแค่โชว์เฉยๆ
ใช่
ปัญหาตอนนี้คือสีที่อยากได้เป็นสีครีมหนังสังเคราะห์หมดต้องรอเมษาแต่ว่าเราจะเปิดร้านเปิดบริการสปาเดือนกุมภาแล้ว น่าจะไม่ทัน น่าจะได้เป็นผ้าลีนิน แต่ว่าสีมันไม่มีที่เราอยากได้ เดี๋ยวลองไปดูอีกที่นึง ไม่มองกล้องอีกแล้วมองกล้องฝั่งนี้ เดี๋ยวไปดูที่อินเด็กต่อนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยชอบมากถูกแล้วก็นั่งสบาย
อันนี้ ยินอะไร อุ้ย
พอมาอินเด็กก็ไม่กล้าลองเลย หมื่นอัพ
หมื่นอ่ะ
งบเท่าไหร่ 3,000
2,000
พอยของเราในการหาเก้าอี้ครั้งนี้ก็คือ
กูอยากรู้มันต่างกันยังไง
1 จะต้องนั่งสบายที่สุดต้องให้ลูกค้านั่งสบายที่สุดเพราะว่ามันต้องทำนานใช่ไหม2ก็คือดีไซน์ก็คือความสบายมาก่อนแล้วดีไซน์ทีหลัง ส่วนราคาที่3ที่2ต้องนั่งสบายที่สุด กูว่าเราไม่ต้องดูต่อหรอก
ทำไม
ไม่รู้มีเงินซื้อเก่า
ชั้น นี้มันไม่ลดเหรอ
แต่ข้างบนจะเลิศปะ 4,000 อยากลองนั่งอ่ะ มีไหนให้ลองเนี่ยหรอ เลิศอะ ทำเอง โซฟามาแล้ว สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่แรงกว่า ขอบคุณค่ะ